ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ คือชายหนุ่มในชุดทหารนอนแน่นนิ่งอยู่กลางป่าทึบ สภาพอ่อนแรง เหงื่อชุ่มตัว มือยังกำอาวุธพอเป็นพิธี ข้างตัวนี้เพียงกระเป๋าสะพายขาดขาดๆและใบหน้าที่ดูหมดแรงแม้จะยังลืมตา
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคำบรรยายว่า หนึ่งในทหารของเราถูกทิ้งกลางป่าหลังปะทะกับไทย ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครเหลียวแล กระแสบน Facebook TikTok และ Telegram ในกัมพูชา ปั่นป่วนทันที
คำถามคือ ภาพนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือคือหนึ่งในสงครามข้อมูลข่าวสาร ที่กำลังปะทุอย่างเงียบๆบนโลกออนไลน์
ต้นตอของภาพยังไม่แน่ชัด บางคนอ้างว่าหลุดมาจากแอปแชทของครอบครัวทหารกัมพูชา บางคนบอกว่าแชร์มาจากกลุ่มลับใน Facebook ที่สนับสนุนฝ่ายทหาร ไม่มีแหล่งข่าวใด ตรวจสอบ Metadata ของภาพได้อย่างชัดเจนว่า ถ่ายที่ไหน เมื่อไหร่ และโดยใคร
เมื่อบัดดี้ตรวจสอบด้วยเทคโนโลยี Reverse Image Search ทั้งใน TinEye Yandex และ Google Image พบว่าไม่มีภาพนี้เคยปรากฏในสื่อหลักระดับโลกมาก่อน และไม่มีการยืนยันจากองค์กรนานาชาติใดว่า ทหารในภาพคือเหยื่อที่ถูกทอดทิ้งจากฝั่งไทย
ขณะเดียวกันสื่อต่างชาติอย่าง Reuters รายงานเมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ว่า รัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องให้ฝ่ายไทย ปล่อยตัวทหารของตน ยี่สิบ นายที่ถูกควบคุมตัวไว้ และกล่าวหาว่าหนึ่งในนั้นเสียชีวิตระหว่างอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารไทย
ฝ่ายไทยตอบโต้อย่างเป็นทางการว่า ไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการควบคุมตัวดำเนินตามมาตรฐานระหว่างประเทศทุกประการ ประเทศไทยเปิดให้สื่อตรวจสอบการปฏิบัติต่อเชลยศึก และให้ความร่วมมือกับองค์กรสากลอย่างเต็มที่
และนี่คือจุดที่โลกเริ่มตั้งคำถาม หากทหารกัมพูชาถูกทอดทิ้งจริง ทำไมไม่มีการร้องเรียนผ่าน ยู เอ็น หรือ ไอ ซี ซี หรือกาชาดสากล ทำไมรัฐบาลกัมพูชาไม่เปิดพื้นที่ให้สื่ออิสระเข้าไปตรวจสอบจุดปะทะ
แหล่งข่าวจาก Al Jazeera และ บี บี ซี ต่างตั้งข้อสังเกตตรงกันว่า ฝั่งไทยเปิดให้เข้าถ่ายภาพและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ขณะที่ฝั่งกัมพูชาห้ามสื่อของตัวเองออกข่าวที่ขัดกับรัฐบาลโดยเด็ดขาด
ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงไซเบอร์จากสิงคโปร์ระบุว่า นี่อาจเป็นปฏิบัติการ Information Warfare เต็มรูปแบบจากกัมพูชา เพื่อสร้างความเห็นใจในระดับนานาชาติ
หลักการของ IO คือการใช้ภาพ เรื่องเล่า และคำบรรยาย สร้างความรู้สึกสะเทือนอารมณ์ แม้ไม่มีหลักฐานก็สามารถทำให้คนทั่วไปตัดสินไปก่อนว่า ใครคือผู้ร้าย
ไม่มีใครปฏิเสธได้เต็มปาก แต่ก็ไม่มีใครยืนยันได้ชัดเจนด้วยเช่นกัน
จนถึงตอนนี้ไม่มีรัฐบาลใดในโลกที่แสดงหลักฐานยืนยันว่าไทยทอดทิ้งทหารกัมพูชา แต่ในทางกลับกัน ยังไม่มีใครออกมายืนยันภาพนั้นว่าปลอมด้วยเช่นกัน
นี่แหละครับ คือช่องว่างของความจริง ที่สงครามข้อมูลกำลังใช้เป็นสนามรบ และประชาชนทั้งสองประเทศกำลังตกอยู่ท่ามกลางการโจมตีทางอารมณ์
ภาพที่คุณเห็นอาจเป็นจริงหรือไม่ก็ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือมันกำลังเปลี่ยนมุมมองของผู้คนต่อความขัดแย้งครั้งนี้อย่างรุนแรง
เราจะพาคุณไปดูว่า รัฐบาลกัมพูชากำลังซ่อนอะไร และทำไมสื่อกัมพูชาไม่มีเสรีภาพในการรายงานเรื่องนี้
เมื่อข่าวภาพทหารถูกทิ้งกลางป่าเริ่มแพร่กระจาย สังคมเริ่มตั้งคำถามว่า รัฐบาลกัมพูชาจะออกมาพูดอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ตามมากลับไม่ใช่คำชี้แจง หากเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความน่าสงสัย
เพราะทันทีที่ภาพถูกแชร์ออกไป สื่อของกัมพูชา ทั้งภาครัฐและเอกชน ไม่มีสำนักไหนกล้ารายงานต่อยอด หรือสัมภาษณ์ครอบครัวทหารในภาพแม้แต่รายเดียว
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ องค์กรเพื่อแนวข่าวไร้พรมแดนหรือ RSF จัดอันดับเสรีภาพสื่อของกัมพูชาไว้ที่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก
กฎหมายสื่อของกัมพูชาถูกวิจารณ์ว่าคลุมเครือ และเอื้อต่อการควบคุมข่าว นักข่าวที่รายงานเชิงลึกเกี่ยวกับการทุจริต การละเมิดสิทธิ์ หรือแม้แต่การตัดไม้ทำลายป่า มักถูกจับกุม ดำเนินคดี หรือเนรเทศออกจากประเทศ
ตัวอย่างล่าสุดคือกรณีของนักข่าวเจโรฟรินจากกัมพูชา ที่รายงานการคอร์รัปชันในการตัดไม้ ขึ้นบัญชีดำและห้ามเข้าประเทศอีกตลอดชีวิต
เมื่อเกิดเหตุชายแดนและภาพทหารถูกอ้างว่าถูกทอดทิ้ง สื่อกัมพูชาหลายแห่งรายงานเพียงแถลงการณ์ของรัฐบาล โดยไม่ได้ตั้งคำถามใด ๆ เลย ไม่มีการขอเข้าตัวจุดปะทะ ไม่มีบทสัมภาษณ์ครอบครัวทหารที่อ้างว่าเสียชีวิต
สิ่งที่น่าสังเกตยิ่งกว่านั้นคือ สื่อนานาชาติไม่สามารถเข้าพื้นที่ฝั่งกัมพูชาได้อย่างเสรี ไม่ว่าจะเป็น AFP Reuters หรือ Al Jazeera ต่างรายงานเหมือนกันว่า ฝั่งกัมพูชาไม่อนุญาตให้เข้าถ่ายภาพหรือสัมภาษณ์ในจุดปะทะ
ในทางกลับกัน กองทัพไทยเปิดพื้นที่ให้สื่อไทยและต่างประเทศบางราย เข้าเยี่ยมจุดควบคุมตัวทหารกัมพูชาได้ มีการแถลงข่าวโดยโฆษกกองทัพ และมีการรายงานต่อสื่อสากลเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อเชลยศึกตามหลักมนุษยธรรม
และนี่คือสิ่งที่ทำให้น้ำหนักของความจริงเริ่มเอียง เมื่อฝั่งหนึ่งเปิดพื้นที่ให้ตรวจสอบ แต่อีกฝั่งปิดเงียบและห้ามพูด
บัดดี้ได้รวบรวมความเห็นจากนักวิเคราะห์ระหว่างประเทศ พบว่าหลายคนเริ่มสงสัยมากกว่าที่จะเชื่อในคำแถลงจากกัมพูชา เนื่องจากขาดหลักฐาน ภาพ เสียง หรือคำยืนยันจากภายนอก
แม้กระทั่งภาพทหารที่อ้างว่าถูกทอดทิ้ง ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาใดระบุว่าเป็นทหารจากหน่วยไหน ชื่ออะไร ตำแหน่งอะไร ไม่มีแม้แต่หมายเลขประจำตัวหรือวันเกิดของผู้เสียชีวิต
ผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามไซเบอร์จากอเมริกาเปิดเผยว่า เหตุการณ์นี้อาจเป็น Counter IO หรือปฏิบัติการตอบโต้ความจริงด้วยการสร้างความสับสน ฝ่ายหนึ่งใช้หลักฐานตรวจสอบได้ อีกฝ่ายใช้อารมณ์ดราม่า และความกลัว เพื่อเปลี่ยนเรื่องจริงให้คลุมเครือ
และในเกมนี้ใครมีอำนาจควบคุมสื่อ ก็เหมือนควบคุมความจริง แต่โลกออนไลน์กำลังตื่นขึ้น และเริ่มตั้งคำถามว่า ภาพที่แชร์นั้นจริงหรือจัดฉาก
สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ภาพ แต่คือการที่ไม่มีใครกล้าพูดความจริง เมื่อภาพหนึ่งภาพถูกใช้เป็นอาวุธในสงครามความเชื่อ
ในบทต่อไปเราจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาว่า เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจำนวนทหารกัมพูชาที่เสียหายถึงมากกว่าที่รัฐบาลบอกไว้หลายเท่าตัว
จนถึงตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีใครพูดถึงอย่างเปิดเผยคือ เบื้องหลังของการปะทะชายแดนไทยกัมพูชารอบล่าสุด เกิดขึ้นเพราะอะไร และเกิดความเสียหายมากแค่ไหน เพราะในขณะที่โลกโฟกัสภาพทหารถูกทิ้งกลางป่า สิ่งที่หลายคนมองข้าม คือความสูญเสียที่แท้จริงของฝั่งกัมพูชา ซึ่งอาจมากกว่าที่รัฐบาลกัมพูชารายงานอย่างเป็นทางการหลายเท่า ตามรายงานของสื่อไทย เช่น ไทย พี บี เอส Bangkok Post และรายงานพิเศษของกองทัพ ระบุว่าการปะทะเริ่มขึ้นเมื่อทหารกัมพูชาข้ามเขตแดนเข้ามาในพื้นที่พิพาท พร้อมพยายามตั้งจุดป้อมชั่วคราวบนเนินเขาใกล้ฐานทัพไทย กองทัพไทยใช้มาตรการเตือนตามขั้นตอน แต่เมื่อฝ่ายกัมพูชาไม่ถอยกลับ จึงเกิดการยิงปะทะที่ใช้เวลาเพียงไม่ถึง สอง ชั่วโมง แต่ความเสียหายรุนแรงอย่างไม่คาดคิด แหล่งข่าววงในจากกองทัพไทยที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อ ระบุว่าในวันแรกของการปะทะ มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตทันทีไม่น้อยกว่า สิบสอง นาย และบาดเจ็บกว่า สามสิบ นาย ขณะที่ฝ่ายไทยไม่มีผู้เสียชีวิต และมีเพียงผู้บาดเจ็บเล็กน้อย สี่ นาย แต่เมื่อเราย้อนดูแถลงการณ์จากรัฐบาลกัมพูชา กลับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งนาย และไม่มีทหารหายสาบสูญ ทั้งที่ต่อมากัมพูชากลับร้องขอให้ไทยปล่อยตัวทหารที่ถูกควบคุมถึง ยี่สิบ นาย นักวิเคราะห์ทางทหารของ Jane's Defence Weekly ตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนทหารที่ถูกควบคุมตัว บวกจำนวนที่เสียชีวิต บวกจำนวนที่ไม่สามารถติดตามตัวได้ อาจสูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบ นายในวันแรกของการปะทะเพียงวันเดียว แต่รัฐบาลกัมพูชารายงานเพียง ยี่สิบ นายถูกควบคุม หนึ่ง นายเสียชีวิต ศูนย์ นายสาบสูญ ความคลาดเคลื่อนนี้ทำให้เกิดคำถามว่ามีบางส่วนของความจริงที่ถูกซ่อนไว้หรือไม่ กองทัพไทยเผยแพร่ภาพอาวุธที่ยึดได้จำนวนมาก ตั้งแต่ปืนกลเลา วิทยุสื่อสาร ชุดสนาม และอาวุธจีนที่มีหมายเลขซีเรียลถูกขูดลบ สิ่งเหล่านี้ถูกพบกระจัดกระจายตามพิกัดที่ทหารกัมพูชาถูกจับกุมหรือถอนกำลังอย่างกระทันหัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ สื่อกัมพูชาไม่กล้ารายงานเรื่องอาวุธที่หายไปแม้แต่นิดเดียว ทั้งที่ประชาชนในประเทศกำลังเรียกร้องความโปร่งใส รายงานจาก South China Morning Post ระบุว่า การวางกำลังของไทยในจุดยุทธศาสตร์ทำให้สามารถล้อมรอบหน่วยรุกของกัมพูชาได้อย่างรวดเร็ว และระบบ ยู เอ วี ตรวจจับเป้าหมายของไทยประเมินการเคลื่อนไหวฝั่งตรงข้ามแบบเรียลไทม์ นั่นหมายความว่าการปะทะครั้งนี้ ฝ่ายกัมพูชาถูกจู่โจมจากด้านบน ถูกยิงตัดกำลังบำรุง และขาดการสนับสนุนทางอากาศ จึงจำเป็นต้องสละอาวุธ และถอนตัวอย่างเร่งด่วนในบางจุด ซึ่งอาจนำไปสู่ภาพทหารบางนายถูกทิ้งไว้กลางป่าจริง คำตอบตรงไปตรงมาคือ มีความเป็นไปได้ว่า บางหน่วยกัมพูชาอาจถูกลืม หรือหนีไม่ทัน ในขณะที่กองทัพส่วนใหญ่ถอนกำลังออกไป แต่คำว่าถูกไทยทอดทิ้งจึงไม่ตรงนัก และสิ่งที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าภาพคือ การที่ทหารธรรมดาธรรมดาต้องเป็นเหยื่อของการตัดสินใจผิดพลาดจากระดับบน และถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างประเทศ ในสงครามสมัยใหม่ ความจริงไม่ใช่สิ่งที่มีเพียงด้านเดียว เพราะแม้กระทั่งภาพที่ดูเหมือนจะพูดแทนความจริงได้ ก็อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเรื่องทั้งหมด สิ่งที่ประชาชนสมควรได้รับไม่ใช่ภาพสะเทือนใจ แต่คือความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความเคารพต่อชีวิตของทหารทุกคนไม่ว่าอยู่ฝั่งใด และนี่คือสิ่งที่คุยโลกวันนี้จะติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิด พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างมีสติ และเลือกเชื่อด้วยหัวใจที่มีเหตุผลครับ
สวัสดีค่ะ